หลายครั้ง การแสดงเจตจำนง ในระบอบประชาธิปไตยที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆที่ชีวิตผมเห็นก็คือการเปลี่ยนแปลง 14 ตุลา นั่นเป็นการเคลื่อนไหวนอกสภา และพฤษภาทมิฬก็เช่นเดียวกันเป็นการเคลื่อนไหวนอกสภาแต่ครั้งนี้เป็นการเคลื่อนไหวตามระบบ รัฐสภานะครับที่สงบสันติและตามครรลองที่นานาชาติยอมรับสากลยอมรับ ที่จะหาคนที่เหมาะสม ดีที่สุดสำหรับบ้านเมืองนะครับไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับพรรคใดพรรคหนึ่ง ความเชื่อมั่นต่างๆทั้งการลงทุนในประเทศความเชื่อมั่นของประชาชนและความเชื่อมั่นของนักลงทุน ในนานาประเทศเองก็จะดีขึ้นซึ่งจะทำให้บ้านเมืองเราที่เงียบเหงาซบเซาไปนานเนี่ยนะครับได้เดินไปข้างหน้า ส่วนการเลือก ตำแหน่งประธานสภา ที่จะหาคนที่เหมาะสม ดีที่สุดสำหรับบ้านเมืองนะครับไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับพรรคใดพรรคหนึ่ง ดีที่สุดสำหรับบ้านเมืองให้สมตามเจตนารมณ์ของประชาชน แล้วอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างสันติ ที่ฝ่ายประชาธิปไตยหรือผู้คน อยากเห็นว่าพี่น้องประชาชนสามารถใช้ปากกามากำจัด วงจร